เมื่อคืนนี้นะคะ แอดบอกเลยว่าหัวใจแทบไม่อยู่กับตัว Blackpink Deadline World Tour ที่ Kai Tak Stadium ฮ่องกง เปิดค่ำคืนแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2026 และนี่คือคืนแรกของ 3 วันสุดท้ายของทัวร์ที่เดินทางกันมายาวมาก ตั้งแต่กรกฎาคม 2025 ที่เกาหลี จนมาถึง Final Stage ที่ฮ่องกง แอดขอพูดเลยว่าบรรยากาศเมื่อคืนมันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่มันคืออารมณ์ร่วมของการเดินทางที่ใกล้ถึงปลายทางจริงๆ และแน่นอนค่ะ คนที่ถูกพูดถึงหนักมากที่สุดเมื่อคืนนี้ก็คือน้องลิซ่า จากโพสต์ของแฟนและคลิปไวรัลบน X แอดบอกเลยว่าข่าวเกี่ยวกับน้องคือไหลมาไม่หยุด เริ่มจากโซโล่ของลิซ่าก่อนเลย น้องขึ้นเวทีเดี่ยวด้วยเพลง Thunder Lifestyle และ Rockstar ซึ่งแฟนๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พลังงาน การเต้น และออร่าของน้องคือแบบเกินคาดมากจริงๆ หลายโพสต์ใช้คำว่า "Lisa is so powerful. Watching #Lisa perform is always unreal." คือมันไม่ใช่แค่เต้นแบบสับๆ นะคะ แต่มันคือพลังที่ส่งออกมาจนทั้งสเตเดียมลุกเป็นไฟ แอดดูคลิปแล้วยังรู้สึกได้เลยว่าคนดูโดนดึงสายตาไปที่น้องหมด แล้วมาถึงอีกจุดที่โซเชียลแตกมาก ชุดของลิซ่าเมื่อคืนนี้ น้องใส่ชุด custom จาก Nike ที่เอารองเท้า Nike มารีโนเวทเป็นชุดแสดง คือไม่ใช่แค่เท่นะ แต่เป็นเท่แบบตัวแม่บอกเลย บอกเลย Nike เลือกไม่ผิดจริง ๆ ค่ะ แฟน ๆ ถึงกับแซวว่า Nike เอารองเท้ามาตัดชุดเลยเหรอ หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ชุดลิซ่าวันนี้คือ Nike แบบตะโกนมาก ตัวแม่เวอร์ ผลคือ #DeadlineInHKLisa และ Hong Kong Loves La Lisa ขึ้นเทรนด์แรงแบบไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ และแล้วช่วงที่ทำให้แฟน ๆ ใจบางกันทั้งไทม์ไลน์ก็มาถึงช่วงเพลง Tally เมื่อคืนนี้ Jenlisa มีโมเมนต์ที่เรียกว่า ไม่คิดว่าจะได้เห็น แต่ก็ได้เห็นจนได้ มีคลิปที่พี่เจนนี่กับน้องลิซ่า skinship กันบ่อยมาก ทั้งเดินมาโอบไหล่ แล้วมีช็อตที่เจนนี่โอบไหล่ ลิซ่าก็กอดเอวเจนนี่ จังหวะนั้นแอดบอกเลยว่าแฟนๆ กรี๊ดกันแทบสลบ คอมเมนต์คือหวานจนแอดเขินแทน เช่น คบกันแล้วว่ะ พวกเธอคบกันอยู่แล้วล่ะ กอดนี้ฉันสนิทมาก พี่ทั้งสอง กอดเสร็จแล้วตบตูดนี่แหละที่สนิทที่สุด ดีสุดๆ กอดจากด้านหลังสวยงามมากเลย ฉันตายตรงนี้ได้เลยอะ ยังมีคอมเมนต์แซวแรงๆ อีกว่า ในที่สุดก็รู้แล้วว่าทำไมเจนนี่ถึงกัดปากแล้วตีตูด เพราะกำลังลงโทษเจ้าแมวตัวแสบที่ชอบเล่น คือแอดบอกตรงนี้เลยนะคะ คอมเมนต์หวานๆ ยังมีอีกเยอะมาก แต่แอดเอามาอ่านทั้งหมดไม่ได้จริงๆ แอดเขินค่ะ แล้วจังหวะพีคที่แฟนๆ จำไม่ลืมแน่ๆ คือช่วงขานชื่อตัวเองก่อนจบโชว์ ลิซ่าขานชื่อตัวเองว่าเจนนี่ แล้วเจนนี่ก็ขานชื่อตัวเองว่าลิซ่า แค่นั้นเลยค่ะ ทั้งสนามแตก แฟนกรี๊ดกันแบบไม่ต้องมีคำบรรยาย หลายคนบอกว่าโชว์เพลง Tally รอบนี้ ให้อารมณ์เศร้าปนฟินมาก เพราะมันคือช่วงใกล้ปิดทัวร์จริง ๆ มีแฟนคอมเมนต์ว่าดูแล้วนึกถึงปี 2019 เลย ซึ่งหมายถึงยุค Jenlisa 2019 ที่มีโมเมนต์ clingy hug touch เยอะมาก อย่างในทัวร์ In Your Area และแฟนๆ ก็พูดตรงกันว่า พวกเธอกลับมาหวานแบบเดิมแล้ว หลังจากช่วงที่แต่ละคนก็ต้องโฟกัสผลงานเดี่ยวของตัวเอง และตอนนี้โมเมนต์แบบนี้กลับมาเต็มๆ อีกครั้ง เพราะนี่คือ Final Stop การปิดทัวร์ใหญ่ มันเลยมี feel อบอุ่น ปนเศร้า ปนคิดถึง แฟนๆ หลายคนโพสต์ว่า "Don't want to go home, just want to dance. I want to see them many more times." ถ้าคุณอยู่ในฮอลล์เมื่อคืนนี้ หรือดูไลฟ์อยู่ทางบ้าน แอดเชื่อเลยว่า ฟินจนไม่อยากให้คอนเสิร์ตจบแน่นอน